มา เบิ่งนะ เนื้อแน่นๆ ที่ใหญ่กว่าหน้าพุ้นนะครับ เอามาตอนเอามาใหม่ๆ ครับ กินแบบนี้ที่คิดถึงเฒ่าพ่อพี่น้อง สวัสดีครับ ครัวชัวร์แนมาอีกแล้วครับ พี่วันนี้มาอีกครับพี่น้อง หม่ำยักษ์ อันนี้ผมได้มาจากเพจลูกอีสานพากินพาเที่ยวเด้อครับเด้อ ของลุงอ้วนเด้อครับเด้อ เข้าไปสั่งได้ครับ มา อันนี้ได้มาแล้ว อันต้องมาตากแดดกันนะพี่น้อง ตากแดดสักสองสามแดด อันนี้ผมอันนั้น ผมเอามาอันนั้น ผมเอามาอัน มาอบต่อ มาอบอีกรอบหนึ่ง เนี่ย เป็นตาแซ่บบ่ ตัวนี้ใหญ่ๆ โลด นี่ อู้ ฮึบ มา หั่นออกมาแล้วหอมๆ มีแต่แซ่บพี่น้อง อันนี้ผมตากแห้งแล้วผมลองเอามาอบอีกรอบหนึ่งครับ เอาเข้าเตาอบครับ จึงจะหอม มีข้าวเหนียวคือเก่า เด้อพี่น้องเด้อ มากินเด้อครับ หม่ำนี่สิบ่คือแหนมเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นสิใส่ตับ เบิ่งเด้อ หอม แซ่บ ส้มหน่อยๆ แซ่บหลายครับ รายละเอียดและราคาผมสิแปะไว้ในลิงก์นะครับเด้อ ในคอมเมนต์นะครับพี่น้อง เป็นตาแซ่บ มา แซ่บอีหลีพี่น้อง มันเข้ากับพวกนี้แล้วครับ หอมๆ กระเทียม พริก ต้องเอามาแกล้ม เพราะความเปรี้ยวมันจะเฮ็ดให้แบบให้แซ่บเลยพี่น้อง กินกับแกล้มได้อย่างดีเลยพี่น้อง เนื้อล้วนๆ เข้าทงๆ ใช่ไหมน้อง นี่ เอา กระเทียม พริก อุ้ย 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 เต้นออก มา แซ่บ มันหอม ที่เพิ่นหมักมันหอมหอม ใครตากแดดแล้วบ่มักกินแบบนี้ก็เอามาอบคือผมนะครับเด้อ เนี่ย แบบสุกเลยครับ ผมจะอบแบบสุก กินดิบก็ได้ครับ แซ่บ พริกบ่เผ็ด <laughs> แซ่บ กินแบบนี้ที่คิดถึงเฒ่าพ่อพี่น้อง ถ้าเฒ่าพ่อยังบ่เสียเนี่ย เพิ่นกิน เพิ่นมักกิน ครับ โอ้ พริกบ่เผ็ด <laughs> สมราคา แซ่บ เป็นเนื้อๆ เลยพี่น้อง กับตับ หม่ำนี่สิเป็นเนื้องัวนะครับพี่น้อง ไม่ใช่หมู เป็นเนื้อวัว กับตับ ครับ แค่นี้ก็เหลือเฟือละ หอมๆ แซ่บ โอ้ ลอกออกจากครับ ใส่ง่ายเป็นใส่ง่ายครับเนี่ย ได้สองซาวจากบาทนะ โอ้พี่น้อง <laughs> นะ แซ่บได้ เบิ่งนะ เนื้อแน่นๆ ที่ใหญ่กว่าหน้าพุ้นนะครับ เอามาตอนเอามาใหม่ๆ ครับ อันนี้ผมอบแล้ว น้ำมันออก สุดยอด โอ้ เพจลูกอีสานพากินพาเที่ยวนะครับเด้อ เข้าไปซื้อได้ครับ เข้าไปสั่งซื้อได้ครับ อ่ะ มื้อนี้ผมก็พอส่ำนี้นะครับเด้อ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครัวชัวร์แน ในเพจ Facebook และ YouTube นำนะครับพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจกันเนาะครับพี่น้องเนาะ อ่ะ มื้อนี้ผมก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ